อย่างกรณีเรือประมงไทย ที่ถูกจับ พร้อมลูกเรืออีกสี่คน เมื่อตอนถูกจับใหม่ๆ ท่านรองนายกภูมิธรรมท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ต่างออกมาบอกว่า จะดำเนินการเพื่อให้คนไทยทั้งสี่คน ที่โดนจับ ถูกปล่อยตัวจนกระทั่งมีการรอรับว่าจะปล่อยจากเกาะสอง ท้ายที่สุดเมื่อสองสามวันที่แล้ว ปรากฏว่า ลูกเรือไทยถูกจำคุกเรือถูกยึดแล้วก็ถูกปรับ จึงมีคำถามเกิดขึ้นว่าวันนี้รัฐบาลมัวทำอะไรอยู่ทั้งๆที่เคยให้สัมภาษณ์เคยบอกกับพี่น้องประชาชนว่าจะดำเนินการทั้งทางการทูตทางลับทางแจ้งเพื่อให้คนไทยได้กลับมาสู่แผ่นดิน มาตุภูมิ คำตอบชัดเจนแล้วครับว่าวันนี้เราโดนจำคุก เราโดนยึดเรือโดนปรับในข้อหาไปหาปลาในน่านน่านน้ำพม่า ซึ่งเรื่องนี้จำเป็นต้องพิสูจน์ความเป็นจริงซึ่งพิสูจน์ไม่ยากเพราะประเทศไทยมีศูนย์บัญชาการควบคุมเรือประมงหรือที่ที่เรียกว่าไปโป้ อยู่ของกรมประมงซึ่งสามารถตรวจสอบได้ว่าเรือไทยนั้นลุกล้ำ น่านน้ำพม่าหรือไม่ วันนี้อยากเห็นความจริงใจของรัฐบาลในการเป็นห่วงคนไทยแม้สี่ชีวิตจะน้อยนิดแต่เขาคือเลือดไทยไม่ใช่ว่ารัฐบาลพะวงแต่จะให้สัญชาติกับคนพม่าห้าแสนคนแต่ไม่ให้ความสำคัญกับคนไทยทั้งสี่คน ประเด็นที่สองกรณีว้าแดงต่างเป็นที่ทราบกันทั่วหน้าว่าว้าแดงนั้นมีการเกี่ยวพันกับยาเสพติดและปัญหายาเสพติดนั้นเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทย เราได้แจ้งความ จำนงไปบอกว้าแดงแล้วว่าวันที่สิบแปดคุณต้องรื้อถอนค่ายที่ลุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยอยากเห็นรัฐบาลนั้นปกป้องเกียรติยศและศักดิ์ศรีความเป็นไทยซึ่งเป็นประเทศที่มีเอกราชและมีอธิปไตยมานานนับเจ็ดร้อยปีดังนั้นวันนี้พรรคพลังประชารัฐจึงขอแสดงจุดยืนกรณีลูกเรือประมงสี่คนไทยรัฐบาลต้องทำให้เกิดความกระจ่างว่าเราลุกล้ำเขาหรือไม่หากไม่ลุกล้ำรัฐบาลจะมีการดำเนินการเช่นไรกรณีว้าเหมือนกันรัฐบาลต้องดำเนินการเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยขอบคุณครับ